เจริญพรท่านผู้ชมรายการทั้งหมดทุกท่านทุกคน อาตมาภาพพระโสภณรัตนาภรณ์ ไพศาล กิตติภทโท เจ้าวาดวัดแก้วฟ้า ตำบลบางขนุน อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ชาวบ้านเรียกเรียกว่าเจ้าคุณไพศาล วัดแก้วฟ้านี่มีตำนาน เพราะว่าเป็นวัดในประวัติศาสตร์ อยู่ในกรุงศรีอยุธยาตอนตอนกลางๆ เรื่องความเป็นมาของวัดก็คือสมเด็จพระมหาจักรพรรดิหรือสมเด็จพระเจ้ามหาจักรพรรดิ ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่มีความสามารถสูงสุด เป็นพระเจ้าอาของสมเด็จพระเจ้าแก้วฟ้าได้มาประพาสและก่อตั้งจังหวัดนนทบุรี ได้มาเห็นสถานที่แห่งนี้แล้วมีความสงบร่มรื่น เหมาะแก่การตั้งเป็นอาวาสหรือเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ จึงได้เอาพระนามของ พระหลานยาเธอของพระองค์ที่เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สิบสี่ ชื่อว่า วัดแก้วฟ้าหรือสมเด็จพระเจ้าแก้วฟ้า หรือพระยอดฟ้าเขาก็เรียกในสมัยครั้งกรุงศรีอยุธยา ในคราวครั้งนั้นเนี่ย เหตุการณ์บ้านเมืองของกรุงศรีอยุธยาก็คือ มีการผลัดแผ่นดินกันเรื่อย มาถึงพระเจ้าแก้วฟ้าก็เช่นเดียวกัน ในสมัยที่พระองค์ยังทรงมีพระชนมายุเพียงสิบเอ็ดพรรษา ได้ขึ้นครองสิริราชสมบัติแล้วก็อยู่ได้ไม่นาน ท้าวศรีสุดาจารย์พร้อมด้วยคุณวรวงศาก็ได้ปราบดาภิเษก ขึ้นมา ครองราชย์ ในสมัยครั้งนั้นพระราชบริพารของพระชัยราชาธิราชก็ดี ของพระเจ้าสมเด็จพระแก้วฟ้าก็ดี ก็ได้ หนีภัยมาตั้งบ้านเรือนอยู่ในบริเวณของวัดแก้วฟ้าในปัจจุบัน พอสมเด็จสมเด็จพระมหาจักรพรรดิท่านได้ประพาสมาก็ได้เจอข้าราชบริพารเดิม เห็นสถานที่เหมาะสมว่าสมควรที่จะตั้งเป็นวัด เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับพระหลานยาเธอของพระองค์ ที่ครองสิริราชสมบัติได้เพียงหนึ่งปี คือสมเด็จพระแก้วฟ้าจึงตั้งวัดเสร็จเรียบร้อย พร้อมด้วยอำมาตย์ราชมนตรีทั้งหมดเนี่ยก็ได้มาตั้งวัด ตั้งวัดสร้างอุโบสถเสร็จ ฝังลูกนิมิตเรียบร้อย ก็เลยตั้งชื่อว่าวัดแก้วฟ้า นี่คือตำนานของวัดแก้วฟ้า ถ้ามีงานประจำปีงานอะไรเนี่ย มีลิเกมีหนังส่วนมาก คนไม่ค่อยมาดู แต่ว่าจัดพิธีกรรมเรื่องสวดมนต์ เรื่องพิธีกรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต ก็จะทำให้ผู้คนทั้งหลายเนี่ย มาเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นจัดสวดมนต์ถวายพระราชเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกวันจันทร์อย่างเงี้ย คนเคยมาเป็นหมื่นนะ แต่เนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยติดปัญหาโควิด คนก็ไม่ค่อยมา แล้วพิธีกรรมต่อมาก็คือพิธีกรรมการเปิดดวง เปิดดวงเรียกทรัพย์ หรือเปิดดวงชะตาชีวิตนะ โดยใช้พุทธวิธีที่พระพุทธเจ้าเคยได้ใช้เปิดมาแล้ว พิธีนี้ก็เป็นพิธีที่คนก็นิยมมาก คนก็จะมาทำพิธีเกือบทุกวัน ต่อมาก็สอนให้คนเริ่มรู้จักกรรมฐานมากขึ้น กิจกรรมต่อมาเดี๋ยวนี้ก็ทำทุกวันอาทิตย์และทุกวันพระ นั่นก็คือการ เพ่งกสิณไฟ หรือเรียกว่าเตโชกสิณ เพื่อให้มันสอดคล้องให้ชีวิตของคนทั่วๆไปมีมีความหวังมากขึ้น ก็เลยใช้ว่าพิธีตัดวิบากกรรมเพ่งกสิณไฟ ก็หมายถึงว่าเอาเอาความรู้สึกของคนทั่วๆไป เอ๊ะทำไม ดวงตกดวงชะตาชีวิตไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ก็เอามาตัดวิบากกรรม ที่เคยทำไม่ดีทำกรรมชั่วไว้ก็จะได้หมดไป นี่คือพิธีกรรมที่ทางวัดแก้วฟ้าได้สืบทอดมา สัตว์ที่มีพระคุณต่อมนุษย์ นะฮะ เดี๋ยวนี้ก็เลี้ยงมาก็พยายามที่จะเอาไปเข้าโรงฆ่าสัตว์ซะส่วนมาก แล้วเดี๋ยวนี้ก็หายาก โดยเฉพาะ โครงการทั้งหลายทั้งปวงที่มีการไถ่ชีวิตโคกระบือในที่สถานที่เขาจะฆ่าก็ตามและก็ตาม ก็ทำไปตามประเพณี เอาไปให้ชาวไร่ชาวนาเลี้ยง บางทีก็จำเป็นต้องขายต้องฆ่าก็มี แต่ว่าที่นี่ตั้งใจว่าเมื่อเลี้ยงแล้วเนี่ยให้มันเป็นมรดก ไม่ใช่มรดกของคนที่เลี้ยงอย่างเดียว ให้เป็นมรดกของชาติ และก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ระดับโลกไป ถ้าท่านทั้งหลายเคยไปอเมริกาที่ไปชมน้ำตกแองการาหรือไนแองการา หลายท่านหลายคนก็จะรู้ว่าเมืองที่มีน้ำตกสวยที่สุด ชื่อว่าเมืองบัฟฟาโล และเมืองบัฟฟาโลนี้เขาก็อนุรักษ์ควายจริงๆ แม้ก็จะทั้งหมู่บ้านก็ตั้งหมู่บ้านบัฟฟาโล รัฐบัฟฟาโล หรือแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยเขาก็ตั้งชื่อว่ามหาวิทยาลัยบัฟฟาโล เขาไม่ได้อายด้วยซ้ำไป ญาติโยมท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะมาดูลูกลูกกระบือเผือก ผู้เป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยลูกควายเผือกก็ดี หรือควายเผือกก็ดี คุณลักษณะเป็นยังไง บางทีอาจจะถูกชะตากัน เพียงท่านมีน้ำจิตน้ำใจด้วยการ ซื้อหญ้าทักกรรมหนึ่งหรือหา ของที่ที่ควายกินได้เช่นแตงโมก็ดี พวกถั่วฝักยาวก็ดีอะไรก็ดี พวกนี้เออควายก็จะชอบ เอามาให้เขาเป็นทานบารมี การบำเพ็ญทานบารมีอย่างนี้ เป็นบุญนะเป็นบุญเหมือนกับที่เราไปปล่อยปลาก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะทำเป็นโครงการอย่างจริงจัง โดยใช้สถานที่วัดแก้วฟ้าตำบลบางขนุนอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ซึ่งมีเนื้อที่รองรับอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าไร่ ในจำนวน สี่สิบ กว่าไร่นี้เป็นที่โล่ง และก็เหมาะแก่การดูแลรักษา ท่านใดที่จะมาชมต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นการชมเรื่องการสาธิตการให้อาหารอาบน้ำ และตลอดจนกระทั่งวิธีการฝึก เพื่อให้ควายเหล่านี้มีความเชื่อง มาได้ทุกวันนะ ไม่ใช่เฉพาะวันเดียว แล้วก็เราก็จะมีสร้างคอกไว้อย่างดีมีร่ม ท่านใดที่ชมรายการหรือชมเรื่องเหล่านี้มา สามารถโทรสอบถามได้ตามหมายเลขโทรที่จะขึ้น ในหน้าจอนี้ แล้วก็ ประสานงานสอบถามรายละเอียดได้ทั้งหมดนะ จาก ที่ที่เบอร์โทรศัพท์และคณะกรรมการที่ได้จัดอนุญาตจัดตั้งขึ้น ความเมตตาที่มีพลังเหล่านี้ก็จะเป็นตัวตัวกำจัดมารให้กับพวกเรา บารมีตรงนี้เป็นบารมีที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผู้ใดก็ตามได้มาร่วมบุญในคราวครั้งนี้ถือว่า ท่านจะประสบความสำเร็จแบบฉับพลันณบัดดล อันนี้คืออานิสงส์ที่เราได้รับจากการที่ดูแลสัตว์ผู้มีพระคุณที่ได้ทำมาหากินให้กับเรา ขอเจริญพร
ขอเรียนเชิญท่านผู้มีจิตเมตตาและเป็นกุศล ร่วมทำบุญไถ่ชีวิต โคกระบือ เพื่อการอนุรักษ์โคกระบือ ณ วัดแก้วฟ้า จังหวัดนนทบุรี